จ้างนายหน้าขายบ้านดีไหมนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆสอบถามกันเข้ามานะเฮ้ยจ้างใครจ้างนายหน้าขายไปเลยดีเปล่านะครับ มันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่าความคิดเห็นส่วนตัวให้ฟังแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็ไม่ได้ให้นายหน้าขายนะครับอ่ะก็ขายเองนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ เรื่องการขายบ้านนะครับ อยากให้ลองขายเองดูก่อน ให้ลองโพสต์ ลองยิงแอดนะครับ ลองทำการตลาดเองดูก่อน ถ้าขายเองไม่ได้จริงๆนะ ถ้าขายยากจริงๆ ขายออกยากจริง ๆ ก็ให้นายหน้าขายก็ได้ นะก็ ให้นายหน้าจัดการไปเลยก็ได้ แล้วจะให้นายหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ นายหน้าก็แต่ละที่ก็ไม่เท่ากันด้วยนะ <laughs> ครับ ก็พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยก็สัก 3%นะครับ3%ต่อยอดขายนะ ก็ถ้าบ้าน 2 ล้านก็นายหน้า 60,000นะครับ ถ้าบ้าน 2 ล้าน 2 ล้านกว่าก็คูณเอานะครับ ลองคูณ 3%ดูนะครับ ถามว่าให้นายหน้าขายเนี่ยดีไหม ดี <laughs> ดีครับ ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับการขายเอาแล้วทำไมผมไม่ให้นายหน้าขายนะครับ ก็ตรงๆเลยนะครับ ไม่อยากเสียเงินให้กับนายหน้า นะครับ ก็คิดว่าเฮ้ยขายเองก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่านะครับ ก็อยากลองดูตอนแรกๆนะก็อยากลองขายดูเฮ้ยก็ลองขายดูโพสต์ลงกลุ่มยิงแอดโฆษณาลองดู นะครับ ก็พอขายได้ของมัน <laughs> ก็มีลูกค้าทักมาก็คุยเอง โทรมาก็คุยเอง ลูกค้ามาดูบ้านก็เปิดคุยคุยกับลูกค้าเองก็ทำเองหมดเลยนะครับ ถึงตอนนี้ก็ยังทำอยู่ก็ไม่ได้จ้างเซลล์เลยนะครับ ก็ ถ้าขายเองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็อยากให้ลองดูลองขายเองดู แต่ถ้าใครไม่สะดวกจริง ๆ ไม่อยากคุยกับลูกค้าไม่อยากยุ่งเรื่องการขายอ่ะก็ให้นายหน้าขายก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องแบ่งส่วนแบ่งให้นายหน้าด้วยหลังหนึ่ง60,000 70,000 80,000นะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ถ้าใครรับได้โอเค สะดวกแบบนี้ ก็จัดเลยนายหน้ามาเอาไป หรือไม่คุยกันว่าเฮ้ย คุณเอาไปคนเดียวเลยนายหน้านะครับ เห็นคนนี้เก่งๆเอาไปคนเดียวขอสัก 1% ได้ไหม <laughs> นะครับหลังหนึ่งเนี่ย 1%สัก 2-3 หมื่นเนี่ยพอละมั้ง ก็แล้วแต่ตกลงกัน 1% 2%มันคุยได้หมดอ่ะนะครับ เรื่องราคาแล้วแต่เราตกลงกันนะครับ ประมาณนี้ถ้าขายเองก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากของผมก็ขายเองนะคุยกับลูกค้าก็คุยเองมันไม่ได้ขายอะไรเยอะแยะไม่รู้นะของผมปีหนึ่งขายแบบ10หลังอย่างเงี้ยก็คุยกับลูกค้า10คนยื่นเรื่องธนาคารก็พาลูกค้าไปยื่นนะครับ มีอะไรก็ support ลูกค้ามันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าสเกลมันเยอะขึ้นปีหนึ่ง50หลัง100หลังก็อาจจะต้องเปลี่ยน step เป็นจ้างเซลล์จ้างนายหน้ามาดูแลเพราะว่าอาจจะดูแลไม่ไหวและเยอะแล้วแต่ตอนนี้ถ้าใครเริ่มต้นอยู่ผมคิดว่าอยากให้ลองขายเองดูก่อนไม่ยากไม่ยากนะ ก็เหมือนกับว่าไม่อยากเสียกำไรให้นายหน้าเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะถ้าผมนะส่วนตัวนะถ้าผมขายยากจริงๆเนี่ยเฮ้ยแม่งขายยากไว้บ้านเสร็จตั้งนานแล้วยังขายไม่ได้เลยนะครับก็อาจจะให้นายหน้าก็ได้นะครับอ่ะนายหน้าช่วยไปช่วยขายไปผมขี้เกียจแล้วเบื่อแล้ว <laughs> นะครับแต่ว่าเรื่องการขายเนี่ยมันมีหลากหลายองค์ประกอบมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยให้นายหน้าจะขายได้แน่นอนก็ไม่เชิงอย่างนั้นนายหน้าบางคนก็ไม่ได้ขายให้เราไม่ได้โพสให้เราก็มีเยอะแยะไปนะครับ ก็มีหลากหลายองค์ประกอบมากเรื่อง location เรื่องราคาเรื่องรูปแบบบ้าน ทำบ้านให้มันดูดีลูกค้ามาดูน่าอยู่ เงี้ยเรื่องพวกนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าไปละเลยนะครับเรื่องการขายบ้านนะครับต้องเก็บทุกเม็ด <laughs> โอเคฝากไว้ประมาณนี้เล่าให้ฟังนะครับท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสอนทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับเหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่าใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับไลน์ @twh99 นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ ใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ